สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งเหมือนเดิมกับช่องครัวยายดานะคะ วันนี้ครูจินดามาชวนเพื่อนๆทำวุ้นทับทิมแดงกะทิอบควันเทียน ซึ่งเป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆ ส่วนผสมก็มีไม่มาก ใครจะทำกินก็อร่อย หรือจะนำไปทำขายก็ขายง่ายกำไรดีนะคะ เมนูนี้นอกจากวุ้นที่ได้จะสวยงามน่าทานแบบนี้แล้ว เนื้อวุ้นยังกรอบและรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆด้วยค่ะ ใครชอบทานวุ้นลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาผสมสีแดง เพื่อทำในส่วนของวุ้นทับทิมแดงกันก่อนนะคะ วิธีทำก็คือนำน้ำทับทิมเข้มข้นมาผสมกับน้ำหวานเฮลบลูบอย ในสัดส่วนน้ำทับทิมเข้มข้น 350 กรัม น้ำหวานเฮลบลูบอย 100 กรัม น้ำทับทิมเข้มข้นหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ วิธีดูว่าน้ำทับทิมที่ซื้อมาเข้มข้นหรือเปล่า ให้ดูที่ข้างกล่องนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่าน้ำทับทิม 100% ค่ะ เมื่อนำน้ำทับทิมและน้ำหวานเฮลบลูบอยมาผสมกันแล้วก็ให้คนให้เข้ากันนะคะ เราจะได้น้ำทับทิมสีแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีน้ำทับทิมจะใช้น้ำหวานเฮลบลูบอยอย่างเดียวก็ได้ ถ้าใส่น้ำหวานเฮลบลูบอยอย่างเดียว ให้ใช้น้ำหวานสีแดง 150 กรัม ลดน้ำตาลตามสูตรจาก 230 กรัม คงเหลือแค่ 200 กรัมนะคะ เพราะน้ำหวานเฮลบลูบอยมีความหวานในตัวอยู่แล้ว ให้ใส่น้ำตาลแค่ 200 กรัมก็พอค่ะ แต่ถ้าหากใครไม่มั่นใจใส่แค่ 200 กรัม แล้วลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าหวานน้อยไปก็เพิ่มน้ำตาลลงไปได้ แต่สำหรับครูคิดว่าความหวานขนาดนี้พอดีแล้วค่ะ พอเราผสมสีแดงทับทิมเสร็จแล้ว ให้จัดเตรียมวัตถุดิบตามอัตราส่วนที่ครูขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้เลยนะคะ หรือใครจะกดเข้าไปดูใต้คลิป ตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ครูได้ลงรายละเอียดของสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ให้เรานำผงวุ้นมาแช่น้ำค่ะ เราแบ่งผงวุ้นเป็น2ส่วนนะคะ คือส่วนของสีแดงทับทิมและสีขาวกะทิ และให้เราแบ่งแช่ทั้งสองส่วนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การที่เรานำผงวุ้นมาแช่น้ำจะทำให้ผงวุ้นอิ่มน้ำ ตอนเราต้มวุ้นเสร็จนำวุ้นไปวางเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัว วุ้นจะไม่คายน้ำค่ะ ใส่ผงวุ้นลงในน้ำที่เราเตรียมไว้แล้วใช้ช้อนคนเพื่อให้ผงวุ้นละลายนะคะ จากนั้นให้แช่น้ำทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้เราแช่ผงวุ้นครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ให้เรานำวุ้นส่วนที่จะทำเป็นวุ้นสีแดงทับทิมไปต้มก่อนนะคะ สาเหตุที่เราต้องต้มวุ้นสีแดงก่อนเพราะว่าเราจะยืดเวลาการแช่ผงวุ้นในส่วนของวุ้นสีขาวกะทิออกไปค่ะ เนื่องจากการต้มวุ้นสีขาวกะทิเราใช้เวลานานไม่ได้ เพราะจะทำให้กะทิแตกมัน เราจึงต้องต้มแค่พอร้อน พอกะทิเดือดนิดๆ ดังนั้นถ้าแช่แค่ 10 นาที ผงวุ้นอาจจะยังไม่ละลายหมด ตอนนำไปต้มใช้เวลาน้อยอีก ผงวุ้นอาจจะละลายไม่หมด ตอนนำไปวางให้วุ้นเซ็ตตัววุ้นจะคายน้ำได้ค่ะ ขั้นตอนการต้มวุ้นคือนำวุ้นที่แช่ไว้มาต้มด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และใช้ช้อนคนเพื่อไม่ให้ผงวุ้นจับตัวกันและนอนที่ก้นหม้อ เพราะอาจจะทำให้ก้นหม้อไหม้ได้ค่ะ และการคนก็ช่วยให้ผงวุ้นละลายเร็วๆด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องคนตลอดเวลานะคะ อาจจะมีการพักบ้าง เพื่อปล่อยให้น้ำวุ้นเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มร้อนให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ช้อนคนเพื่อให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายหมด ให้ใส่น้ำแดงทับทิมที่เราผสมเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนอีกเพื่อให้น้ำวุ้นเข้าผสมกับน้ำทับทิม วุ้นของเราจะได้มีสีแดงสวยงามแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องคนตลอดนะคะ ปล่อยทิ้งไว้บ้างเพื่อน้ำวุ้นของเราจะได้เดือดค่ะ ให้ใช้ช้อนคนแล้วตักขึ้นมาดูแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีผงวุ้นติดช้อนขึ้นมาแสดงว่าใช้ได้ค่ะ อันนี้ยังมีผงวุ้นติดช้อนขึ้นมานะคะ แสดงว่ายังใช้ไม่ได้ ต้องต้มต่ออีกหน่อยนะคะ ตอนนี้ผงวุ้นไม่ติดช้อนแล้วค่ะ แสดงว่าใช้ได้แล้วปิดไฟได้เลยนะคะ นำน้ำวุ้นที่ต้มเสร็จแล้วมาเทหยอดใส่ลงในถาด วันนี้ครูใช้ถาดขนาดกว้าง 10 นิ้ว ยาว 10 นิ้ว ลึกนิ้วครึ่ง เทน้ำวุ้นลงไปแล้วสังเกตดูด้วยนะคะ ถ้ามีฟองอากาศให้ใช้ไม้แหลมๆจิ้มให้ฟองอากาศแตก หรือช้อนออกเพื่อให้หน้าวุ้นของเราสวยงาม จากนั้นให้วางพักไว้ให้วุ้นเย็นเพื่อวุ้นจะได้เซ็ตตัวค่ะ ระหว่างรอให้วุ้นแดงชั้นแรกเซ็ตตัว เรามาต้มวุ้นกะทิกันต่อเลยนะคะ นำวุ้นที่แช่น้ำไว้มาตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนในการต้มวุ้นนะคะ จากนั้นให้ใช้ช้อนคนเพื่อให้ผงวุ้นละลาย พอวุ้นเริ่มร้อนให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายแล้วใส่เกลือลงไป ใส่น้ำกะทิอบควันเทียนลงไปค่ะ วันนี้ครูใช้กะทิอบควันเทียนสำเร็จรูปนะคะ ใครไม่มีใช้กะทิธรรมดาแทนได้ค่ะ แต่วุ้นที่ได้จะไม่หอมกะทิกลิ่นควันเทียนนะคะ ใช้ช้อนคนให้ผงวุ้นละลายให้หมด คนเหมือนตอนที่เราต้มน้ำวุ้นแดงนะคะ คือให้คนบ้างหยุดบ้าง ไม่ต้องคนตลอด เพื่อให้น้ำวุ้นของเราร้อน พอน้ำวุ้นกะทิร้อนและเริ่มเดือดปุดๆที่ขอบหม้อแบบนี้ ก็ให้คนอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นปิดไฟแล้วตักน้ำวุ้นใส่ลงในถ้วยตวง 300 กรัม เพื่อนำไปหยอดในชั้นต่อไปถัดจากวุ้นสีแดงทับทิมค่ะ ก่อนหยอดวุ้นชั้นต่อไปให้เช็คดูนะคะ ว่าวุ้นของเราชั้นแรกที่หยอดไว้เซ็ตตัวหรือยัง อาจจะใช้นิ้วมือจิ้มแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าวุ้นชั้นแรกยังไม่เซ็ตตัว อย่าเพิ่งหยอดวุ้นชั้นต่อไปนะคะ เพราะจะทำให้วุ้นลงไปกองรวมกัน ไม่แยกออกจากกันเป็นชั้นสวยงามค่ะ ตอนนี้วุ้นแดงทับทิมชั้นแรกของเราเซ็ตตัวแล้ว หยอดวุ้นสีขาวกะทิลงไปได้เลยค่ะ หยอดวุ้นลงไปเสร็จแล้ว ให้จัดการกับฟองอากาศให้หมดนะคะ วุ้นของเราจะได้หน้าเรียบเนียนสวยน่ารับประทานค่ะ หยอดวุ้นแต่ละชั้นเสร็จก็ให้วางพักไว้เพื่อให้วุ้นของเราเซ็ตตัว จากนั้นให้หยอดชั้นต่อไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนวุ้นของเราหมดค่ะ ครูหยอดวุ้นสีแดงทั้งหมด3ชั้น และหยอดวุ้นสีขาว3ชั้น รวมทั้งหมดเป็น6ชั้น ได้วุ้นเต็มถาดพอดีค่ะ น้ำวุ้นที่เราต้มเสร็จแล้ว ระหว่างรอหยอดแต่ละชั้นให้เราเก็บไว้ในกระติก หรือว่าเก็บในหม้อข้าวที่มีระบบอุ่นทิพย์ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำวุ้นของเราแข็งตัวก่อนที่จะนำไปหยอดชั้นต่อไป หรือถ้าใครไม่มีกระติกหรือหม้อหุงข้าวระบบอุ่นทิพย์ก็ให้ใช้วิธีนำน้ำวุ้นไปอุ่นทุกครั้งก่อนที่จะนำไปหยอดชั้นต่อไปค่ะ หยอดวุ้นเสร็จทุกชั้นแล้วให้วางทิ้งไว้เพื่อรอให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ ครูวางทิ้งไว้1ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจก็อาจจะใช้มือจิ้มดูแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ มาตัดวุ้นออกเป็นชิ้นๆกันเลยนะคะ ครูตัดวุ้นขนาดกว้าง2นิ้วยาว2นิ้วครึ่ง จะได้วุ้นทั้งหมด25ชิ้นค่ะ เดี๋ยวครูตักวุ้นขึ้นมาให้ดูเนื้อวุ้นกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อวุ้นมีสีแดงทับทิมสลับกับสีขาวกะทิ ลวดลายสวยงามและมีกลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูลองชิมดูนะคะ ก่อนชิมใช้ส้อมตัดเนื้อวุ้นเพื่อดูความกรอบอีกครั้งนะคะ เนื้อวุ้นกรอบมากตอนตัดรับรู้ได้เลยค่ะ เนื้อวุ้นกรอบกรุบกรุบรสชาติหวานน้อย อมเปรี้ยวนิดๆจากน้ำทับทิม และมีความมันจากน้ำกะทิและความเค็มนิดๆ กลมกล่อมลงตัวมากๆ ตอนทานได้กลิ่นหอมจากน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยและกะทิอบควันเทียน ทำให้รู้สึกชื่นใจอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ครูแค่ชิมก็หมดไป1ชิ้นเลยนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆ ครูจินดาการันตีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดา ที่ทำอาหารมานาน แต่เป็นมือใหม่สำหรับการทำ YouTube ด้วยนะคะ ธรรมชาติครูเป็นคนพูดช้า ถ้าเสียงไม่เพราะหรือไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ